คนก็มองแบบน้องไม่แต่งหน้าสวยกว่า น้องไม่แต่งหน้าดูดีกว่า ใช่ค่ะนางบีเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่นางบีจะไม่ ไปด่าลูกเวลาลูกอยากแต่งหน้าอย่างซี่นะคะ นางบีไม่ไปยืนด่าลูกนะคะว่ามึงอย่ามาแต่งหน้าจังซั่นจังซี่เด้อ ไม่ค่ะแต่ถ้าทำไมเราต้องไปว่าให้เขาอ่ะทำไมต้องไปว่าให้ลูกอ่ะ แมนบอสทุกคนในเมื่อเขาชอบแล้วเราส่งเสริมไปเลย สนับสนุนไปเลย บางคนบอกก็ใช่สิบีมึงอาจจะมีเงินมึงทำแบรนด์ให้ลูกได้แต่แม่นค่ะ ลูกฉันก็ชอบนะแต่ฉันไม่มีเงินที่จะทำแบรนด์ให้ลูก คุณรู้ไหมคะว่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะคุณสนับสนุนเขาได้นะ โดยการให้เขา อัดวิดีโอคลิปแล้วแต่งแล้วโพสต์ลง พอมีคนติดตามจังซี่น่ะ เริ่มทำการตลาดเลย อีหลีค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกชอบอ่ะอย่าไปด่าลูกอย่าไปปิดกั้นความสามารถของลูก อัดวิดีโอคลิปให้เขาอัดวิดีโอคลิปลงไปเลย นะคะ เดี๋ยวนางบีเปิดเนี่ยเดี๋ยวนางบีจะเปิดตัวลิปสติกออกมาเนี่ย ขายสิแบบนี้ไปดึงตะกร้าเป็น affiliate ไปเลย จังสี่ ในเมื่อลูกเจ้ามักจังสี่แม่นว่าโอเคนางบีมีตะกร้าดึงไปหาให้ลูกเจ้าแต่งหน้าสไตล์ของลูกเจ้านั่นแหละ ดีปะทำเงินได้อีก ไม่ต้องไปด่าเขาค่ะทุกคน นะคะกาแฟซื้อ2แถม1ตอนนี้หมดแล้วหรือยัง หมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ เบิดแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ